อ้าวให้อีกครับ เออให้อีกให้อีก เปียกเหรอ เดี๋ยวค่อยไปเก็บลูกเดี๋ยวค่อยไปเก็บไม่เป็นไร โยนมาโยนตรงนี้แหละภูผาก็โยนตรงนี้แหละไม่ต้องปาไปไกลหรอกลูก เออ เออก็โยนตรงนี้แหละใกล้ๆนี่แหละลูกเอาตรงนี้แหละไม่ต้องปาไปไกล อืม ให้ฝั่งนี้ก็ได้มามาให้ฝั่งนี้มา ให้ฝั่งนี้มา
เงียบ
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มุม
เออแมงมุมแมงมุมเอาเอาเราเอาช่องนี้อ่าเราให้ช่องนี้ลูก อืม
มุม
ครับมุมแมงมุม
มุมมุม
อืมแมงมุมแมงมุมเนาะมันทำหยักหญ้าอยู่มันทำรังอยู่
มุม
เออเอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้แหละครับ
ยันยัน
เออ
ยัน
เอาเร็วให้มันอีกแล้ว
ลบ
เออเอาให้เลย
อ้าว
อ่า อืม หมดเนาะ
อ้าว แท่ง
หืม ปลาอะไรลูกปลานิล ไหนเรียกดิปลานิล ระวังตกลงไปนะ จุ้มเดียวหายเลยนะลูก ไปเก็บชิ้นที่มันตกในป่าไป ไปเร็วชิ้นที่ภูผาปลาในป่า อยู่ตรงไหน เออไปดูดิ
นี่
นี่นี่นี่เดินมาทางนี้ เออ นั่นแหละมาดิมาโยนตรงนี้มาโยนนี่มาโยนนี่ อืม อืม ปาเลย เอาเอาฝั่งไหน เอออ้าวจบคลิปแล้ว bye bye ก่อนเร็ว ภูผาไปหันมา bye bye ก่อนครับ bye bye ก่อน bye bye ก่อนออกมาดีๆ เออ bye bye <laughs> เจ็บปะ เจ็บอ่ะ bye bye โอเค โอเคด้วยโอเค